พนักงานตรวจแรงงานได้ให้บริการรับคำร้อง ให้คำแนะนำ ปรึกษา ตอบข้อหารือเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน แก่นายจ้างและลูกจ้าง จำนวน สิบแปด ราย ในส่วนของการร่วมประชุมจังหวัดสระแก้ว นายกิติวัฒน์ยิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ร่วมการประชุม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้ว หรือ กอรมนสก ณ ห้องประชุมสระแก้ว ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัด โดยมีพันเอกชารี ไกรอาบ รองผอ.กอรมนสก เป็นประธานการประชุม มีวาระการประชุมติดตามรวบรวมข้อมูลด้านแรงงานในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว นายกิติวัฒน์ยิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมการประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมบูรพา ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว โดยมีนายเกียรติศักดิ์จันทา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในการประชุม ซึ่งที่ประชุมมอบหมายให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ดำเนินการนำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ
บับเบิ้ลแอนด์ซีล
แนวทางการจัดทำ เอฟ เอ ไอ หรือโรงพยาบาลสนามในโรงงานหรือสถานประกอบการ และมาตรการการเดินทางเคลื่อนย้ายระหว่างที่พักและสถานที่ทำงาน ภายใต้การกำกับควบคุม ให้กลุ่มแรงงานในสถานประกอบกิจการหรือโรงงาน และในกลุ่มแรงงานก่อสร้างในจังหวัดสระแก้ว ตามข้อกำหนดฉบับที่ สามสิบ ในข้อ แปดถึงเก้า โดยให้ดำเนินการเป็นกรณีเร่งด่วน โดยได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจง การจัดทำมาตรการป้องกันและควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ
บับเบิ้ลแอนด์ซีล
แนวทางการจัดทำ เอฟ เอ ไอ โดยมีผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว และผู้แทนจากสถานประกอบกิจการเข้าร่วมประชุม สี่สิบห้า คน ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว และได้ลงพื้นที่ชี้แจงรายละเอียด แนวทางการจัดทำมาตรการป้องกัน ควบคุมโรคพื้นที่เฉพาะ
บับเบิ้ลแอนด์ซีล
แนวทางการจัดทำ เอฟ เอ ไอ โรงพยาบาลสนามในโรงงานหรือสถานประกอบกิจการ และมาตรการการเดินทาง เคลื่อนย้ายระหว่างที่พักและสถานที่ทำงาน ภายใต้การกำกับควบคุม ร่วมกับผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว เพื่อสร้างความเข้าใจ ให้กับผู้บริหารและผู้แทนจากบริษัทในสถานประกอบกิจการจำนวน สาม แห่ง ได้แก่ บริษัทในเครือน้ำตาลและอ้อยตะวันออกจำกัดมหาชน บริษัทไทผิงเอทานอลจำกัด
และบริษัท โปรเฟสชั่นแนล เวสท์ เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัด มหาชน
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบกิจการเป็นอย่างดีสสค.สระแก้ว ประชุมประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงาน ตามตัวชี้วัดร่วม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว และผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามแผนการปฏิบัติงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเฝ้าระวังโรคติดต่อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีข้าราชการเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน อีกทั้งยังได้ร่วมประชุมรับนโยบายกรณีจ้างพนักงานราชการเฉพาะกิจ และรับฟังแนวทางรายละเอียดการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับพนักงานราชการเฉพาะกิจ โดย
นายอภิญญา สุจริตตานันท์
อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ สสค.สระแก้ว ได้รับความอนุเคราะห์ฉากป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก
บริษัท โปรเฟสชั่นแนล เวสท์ เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัด มหาชน
จำนวน ห้า ชุด และบริษัทเอี่ยมบุรพาจำนวน สอง ชุด โดยได้นำวัสดุเหลือใช้รอการทำลายมาดัดแปลงสร้างเป็นฉากกั้น เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส เพื่อติดตั้งที่โต๊ะทำงานให้แก่เจ้าหน้าที่ โดยมีนายธนากร เจนวิทยาโรจน์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ พร้อมด้วยนายเถลียว ตาลศรี ผู้จัดการฝ่ายมวลชนสัมพันธ์ และว่าที่ร้อยตรีบรรจบ บุญณอินทร์ หัวหน้าแผนกความปลอดภัย อาชีวนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของบริษัท โปรเฟสชั่นแนล เวส เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เป็นผู้มอบ และขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะกสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามข่าวสารจากเราได้ที่ เฟซบุ๊ก และ YouTube ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้วด้วยนะคะ